เป็นอะไรไหม
สบายมากค่ะ
ทำได้ดีมากลูกน้องไปกันเถอะ ทุกคนกำลังรออยู่ หมายถึงดรีมทีมขั้นสุดยอดอะนะ
เป้าหมายของ Dark Killer เหมือนจะเป็นการรวบรวมแสงของพวกเรา เพื่อสร้างร่าง Darkness ของแต่ละคนขึ้นมานะครับ
ที่จริงในอดีตฉันเคยยืมพลังจากเหล่าพี่น้อง จัดการกับมันไปครั้งหนึ่งแล้วนะ
แต่ว่า Dark Killer กลับคืนชีพขึ้นมา
กองทัพเราพร้อมมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ข้าจะใช้เจ้าพวกนี้กำจัดอุลตร้าแมนทั้งหมดให้สิ้นซาก
ฮึ ก็ตามใจเจ้าเถอะ แต่ว่า ข้าจะจัดการกิงกะเอง
ถ้าอย่างนั้นข้าขอ victory ก็แล้วกันนะ
โอ้
ลืมเป้าหมายดั้งเดิมกันหมดแบบนี้ก็แย่นะสิ เรายังไม่ได้สร้างร่างดาร์กเนสของกิงกะวิกตอรี่แล้วก็ลอสโซ่กับบลูแล้วไม่ใช่เหรอ
รู้อยู่แล้วนะ แต่ข้าไม่เข้าใจเลย ทำไมเจ้าถึงยึดติดกับดาร์กเนสขนาดนั้น
เปล่าสักหน่อย ฉันก็เพียงแค่อยาก พิสูจน์ให้พวกมันเห็น ว่าแสงสว่างกับความมืด หรือความถูกต้องกับความเลวทรามต่างก็มีค่าเท่ากันทั้งนั้นแหละ ฉันอยากพิสูจน์ให้อุลตร้าแมนเห็น
นามของข้าคืออุลตราดาร์คคิลเลอร์ อุลตร้าแมนซีโร่กับกรีโจ ตกอยู่ในมือของพวกเราแล้ว ถ้าอยากจะช่วยพวกมัน ก็จงมาที่ดาวเคราะห์เทนเนบริสซี่ พวกมันทั้งสองคนถูกขังอยู่ในดาร์คคิลเลอร์โซน มีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานหรอก
อาซาฮิ
ดาวเคราะห์เทนเนบริส ดวงดาวแห่งความมืดที่มีพลังงานลบหมุนเวียนอยู่ จนไม่มีใครสามารถเข้าไปใกล้ได้
เป็นไปได้มากว่าจะเป็นกับดัก เป้าหมายของพวกนั้น คือดูดกลืนแสงสว่างของพวกนาย เพื่อนำไปสร้างร่างดาร์กเนส ครับ
ทุกคนครับ รบกวนช่วยพวกผมหน่อยจะได้ไหมครับ <laughs> ต่อสู้เพื่อคนที่ตัวเองรัก เหรอ มันแน่นอนอยู่แล้ว
ไม่ว่าเวลาไหน เราก็ไม่ทิ้งพวกพ้องหรอก
ถ้ามัวแต่อยู่เฉยๆ ชีวิตจะจี๊ดจ๊าดได้ไงล่ะครับ
ทุกคน
ก็ดิ ไปช่วยซีโร่ กับอาซาฮิจังออกมากันเถอะ
ครับ
ทุกคน ระวังตัวด้วยนะ
วางใจเถอะนะ พวกผมเน่ะ มีสายสัมพันธ์ของ New Generation ที่ไม่แพ้ใครอยู่แล้วล่ะ รับรองว่า จะช่วยทั้งสองคนออกมาให้ได้เลย
New Generation เรามีพวกพ้องที่พึ่งพาได้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
<laughs> ชักเริ่มสนุกขึ้นมาแล้วสิ
มากันแล้ว อุลตร้าแมน
อ๋อ
ย่า
飛び立てヒーロー Let's go 選ばれた翼で掴めのフューチャーそうさ虹色に羽ばたけみなぎる勇気正義愛が重なり合う飛び越えられない壁はないから。